อย่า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 
อ๋อ อะไรอะในจังหวะที่ผมกำลังหาเกมเล่นอยู่นั้น น้องใน Discord ก็ได้แนะนำเกมนี้ให้ผมได้เล่นนะฮะ ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่าคือเกมอะไร แต่ในทันทีที่ได้ลองลากไปหนึ่งตัวก็พอจะสังเกตได้ว่าน่าจะเป็นเกมแนว mix เพลงไหมฮะ เปิดจินตนาการความเป็นดีเจในตัวคุณไม่จะบอกเลยว่าแต่ก่อนอะผมนะฮะ เคยฝึกเป็นดีเจมาก่อน เฮ้ย อะไรเนี่ยไอ้เมาส์นี่ โซนจริงๆเลยเมาส์ แต่ก่อนอื่นเลยคือเราต้องมารู้กันก่อนว่าแต่ละอันมีเสียงยังไงบ้างนะฮะ เริ่มจากเจ้าตัวสีส้มเนี่ย มันทำอะไรวะเนี่ย ตีกลองหรือเปล่า ขอเริ่มเรียงเป็นตัวๆไปก่อนแล้วกันนะฮะ เริ่มจากฝั่งซ้ายสุดเนาะ เปลี่ยนเจ้าหน้าจืดนี้ให้มีสีสัน นี่นะ อู้ พังมาเลย เอาไม่เงียบอ่ะอ๋อ อู้ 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 เท่าที่สังเกตรู้สึกว่า2อันนี้จะเป็นกองหมดเลยนะ และอันที่3ล่ะ เอาเลยอีหน้าจืดตัวที่3มีสีสันซะเลยเอา อู้อู้โอ้กองนี่นะโอ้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  มัน <laughs> และอันนี้ล่ะ อันนี้ดูจะแตกต่างกว่าชาวบ้านเขานะทำไมมาดูทรงเป็นหุ่นยนต์ยังไงก็ไม่รู้อะเอาไปเลย นี่นะสีสันมาแล้ว โอ้ ฮ่าฮ่า โอ้ พี่คนนี้เขาให้จังหวะแบบ ไม่เข้ากับเพื่อนเลยแฮะ <laughs> ใช่ไหมพอได้มันมีจังหวะกองอะฮะ ส่วนอันนี้มันก็ดูกองละมั้ง อ๋อ ฟังแบบคนเดียวทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ ของดีนี่นะ แล้วทีนี้ฟังทีเดียวแบบพร้อมกันยังไงอะ อ๋อโอเค ยังไม่ค่อยเป็นเพลงเท่าไหร่ ตอนนี้เหมือนเป็นแค่จังหวะเท่านั้นอะยังไม่มีเสียงร้องเลยอะแล้วในนี้อะไรคือเสียงร้อง อันนี้ไหม เอาไปเลย ว้าว ผู้หญิงเหรอ ไม่ใช่ อันนี้ก็จังหวะแก เป็นยังไงอะ <laughs> ชิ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  <laughs> โอเค งั้นไปต่อคนต่อไปเลยดีกว่า จะได้เป็นเสียงเพลงสักที เฮ้ย คนนี้ไม่ใช่เสียงกลองแล้วนะ จังหวะมันแบบ ดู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  อะไรอะ <laughs> ไปกันที่ถังน้ำดีกว่า นี่นะ มีเสียงร้องยัง อ๋อ โอ้ อ๋อแค่นี้ก็มันแล้วอ่ะ นี่ ดูจังหวะหยุด ไม่เพราะอะไรสักนิดเดียว ทีนี้ได้เวลาสับเปลี่ยนแล้วฮะ เพราะตอนนี้เราเรียงกันมาเป็นแถวใช่ไหมเอาใครออกดี เอาคนนี้ออกแล้วกัน เอาคนนี้ออกอ้าวไม่ได้เหรอ ต้อง แบบนี้ นี่นะ โอ้ โอ้โห ซาวเขาจะแบบดิจิทัล แล้วว่ามันไม่ได้ฮะมันไม่เข้าอ่ะอันนี้ ใครอะ โอ้ย เอา เอา โอ้ กว่าจะมาได้รอโคตรนาน เอาสิ เอาสิ ออกไปเลยอะไรก็ไม่รู้ อันเนี้ย หนูเอ๊ะ ฮะ จังหวะแบบไพเราะมากเลย ให้ความรู้สึกแบบเย็นสบาย เมื่อเทียบกับไอ้พวกข้างๆเนี่ย <laughs> หนูมาผิดวงแล้วแหละวงนี้รู้สึกจะไม่ต้อนรับหนูนะหนูออกไปก่อนแล้วกันนะ ที่พระอาทิตย์นี่ล่ะ โอ้ยพระอาทิตย์ลอย อ่ะ อ่ะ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  อ๋อ ที่พระอาทิตย์ได้อยู่นะเราจะเปลี่ยนคนอื่นเปลี่ยนใครเดียไอคนนี้ไหมอันนี้มันเป็นแค่เสียงเหมือนฉาบอะเอาคนนี้ออกแล้วกัน แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวนี้แทน ใครอะทำอะไรได้เนียงจัง ฮัลโหล ทำ อ่ะว้าวออกไปเลย เอานี้ออกด้วย แล้วก็อันนี้ใส่เข้าไปต้นไม้ทำอะไรได้ครับ <laughs> ทำไมสั่นอย่างนั้นนะ อ่ะเอาเพื่อนไป ดูดู ดูดูดูอ่ะไม่ใช่ โอ้โอ้ เราชอบสองอันเนี้ย ไอ้ต้นไม้เนี่ยกวนตีนดี <laughs> แต่มันไม่ค่อยเข้ากับเพื่อนอ่ะเอาออกนะ เป็นคนนี้ หมวกนักสืบ ทำอะไรได้เฮ้ย ผิวปากเหรอ เอานี่มาคอมพิวเตอร์ แง่ฮะ เฮ้ยนี่มัน นักร้องวงเนี่ยฮะ <laughs> ในที่สุดเราก็หานักร้องวงได้แล้วแต่นักร้องวงดูเหมือนจะร้องอยู่แค่ท่อนเดียวนะเนี่ย ก็ยังดีดีกว่าไม่มีนักร้อง ในที่สุดก็ได้ร้องมาแล้วเอาใครออกเดียไอ้คนนี้ใครอ่ะ อันนี้เสียงเบาไปหน่อยนะออกแล้วกันเอาเป็นไอ้ แมวสีขาวฮะ ใช้ยังไงใครที่ประสานเสียงกับพี่แกได้บ้าง <laughs> ออกเลย แม่กระต่าย โอ้ โอเปร่าเหรอฮะหรือออเคสตราอะไรสักอย่างป่ะที่ร้องแบบเนี้ยใช่ไหม <laughs> ต้องเอาพี่คนนี้ออกถ้าอยากจะให้เข้ากันลองดูสิ อ่ะ ได้ไหม อ๋อ <laughs> ออกเลย เหลือนี่แล้วอันนี้ไปตรงกลางเลยทำไมหน้าไม่จอยเลยอะ โอ้เฮ้ยอาจจะเข้าพี่กระต่ายก็ได้นะอ่ะลองสิ ช่วยกันลองประสานเสียง ห้า เป็นไง นี่มันไม่เข้าเลยฮะ <laughs> ทำไมจังหวะพี่ไวขนาดเนี้ยออกไปเลย แล้วเราเอานักร้องมาใส่ อะไร ไม่เข้าอะฮะ พี่ต้นไม้ล่ะ <laughs> ไม่ได้ฮะใช้ยากอะสองอันสุดท้ายอะไม่ไหวลองอันสุดท้ายกันดีกว่า ดำทมินมาเชียวอะไรวะเนี่ย เอาไป อ้าวเกม ฮะ เหรอนี่เราอยู่เกมเดิมปะเนี่ยแล้วโอ้โหอันนี้ทมินมาเลยอะถ้าถอดออกจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมไหมอะน่ากลัว อะ อุ้ยเสียงเพลงหายแต่ไม่กลับเป็นเหมือนเดิมอย่าจ้องกันอย่างนั้นได้ไหมไม่ใช่แค่พวกเองที่จ้องไอ้ก้อนเมฆข้างหลังนี่จ้องเหมือนกันเหรอฮะเอาจริงปะนี่แล้วเรายังเล่นได้อยู่ไหม หรือว่าเกมจบไปแล้วอุ้ย นั่นเสียงกลองที่มาจากหัวใจสินะ เล่นแบบสุดชีวิตเลยเกมนี้มีเนื้อเรื่องไหมทุกคน รู้สึกว่า วงดนตรีของเราตอนนี้จะกลายเป็นวงดนตรีในโลกแห่งความตายไปแล้วใช่ปะ เขาลาโลกกันแล้วเหรอฮะเกิดอุบัติเหตุระหว่างเดินทางหรือไง <laughs> ดูคนต่อไปกันดีกว่าฮะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา เฮ้ยโอ้ my god นี่มันไม่ใช่อุบัติเหตุวงแล้วดูชัดๆก็รู้ว่าเขาไม่ได้ไปกับวง เขาไปที่ไหนอ่ะคนที่สามแล้วฮะเกิดอะไรขึ้นกับเขา มือฉาบของวงใช่ไหมอันเนี้ย อ๋อมือฉาบอ๋อ โดนฉาบทุบเหรอแล้วเพลงเป็นไงอ่ะ โอเคฝีมือยังเท่าเดิมต่อมาคือพี่ดิจิตอลของเราหรือเปล่าคนนี้ ไปอยู่ตรงนี้นะ ไม่ใช่หน้าจืดอีกต่อไปเป็นหน้าตาผมผัง โอ้เฮ้ย เออนี่มันน่ะแล้วทำไมหน้าตาเขาก็เหมือนเดิมเลยนะคนเนี้ยดูไม่ได้แตกต่างสักเท่าไหร่เลยฮะหรือว่า อู้เหรอไม่ได้ไปกับวงใช่ไหมแล้วคนเนี้ย โอ้ เกิดอะไรขึ้นนะ ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ หอยทากกินหอยทากมากไปแน่ๆเลย อย่า ขอออกไปแล้วกัน ต่อมาคนนี้ อ่ะคนนี้ปกติแฮะ แค่เหมือนกับว่าไอเนี่ย สภาพเขาแค่เหมือนคนนอนไม่เต็มที่ฮะ ล่องแรกตลอดเวลา ดูหวาดระแวงหรือว่า เขาจะเป็นคนที่รอดชีวิตมาได้จากเหตุการณ์สยองขวัญอันนี้หรอรู้อะไรมาบอกเรามานะเกิดอะไรขึ้นกับวงที่เราพยายามปั้นมาดิบดีทำไมทุกคนถึงเป็นอย่างนี้คนนี้ดีกว่า นี่เรามีวงไม่เต็มตัวใช่ไหมเรามีวงครึ่งหนึ่ง <laughs> คนนี้ดั้งเดิมก็คืออะไรวะจำไม่ได้แล้วอะ โดน อะไรมาจังหวะเพลงเขาเป็นโทนที่ออกแนว horror หน่อยๆนะ ดูน่ากลัวนิดๆด้วย หน้าตาเขาเนี่ยแหละ ยังไม่เข้ากับวงหลังความตายของเราเท่าไหร่ ออกไปก่อนนะฮะเรายังไม่ขอเลือกคุณบ๊ายบาย คนนี้ดีกว่า ว้าวใส่หน้ากากเหรอ อะไรอ่ะพี่ไม่มีความเป็นศิลป์เลยนะฮะออกไปเลย อันนี้คือหนูปะใช่อ๋อโอ้ โอ้ โอ้ ถ้าเราเอาหนูมาแบบนี้มันจะมีพวกจังหวะที่มันแนว horror อยู่ฮะโอ้โหจังหวะเข้ากระตีมฉุดๆไปเลยอะทีเนี้ย <laughs> แล้วคนเนี้ย โอ้โห ไม่เข้าออกไปเลยได้เวลามันดูพี่พระอาทิตย์สุดสดใสของเราแล้วเอาไปเลย เฮ้ยมีดวงตามันก้อนเมฆข้างหลังเลย ได้อยู่นะอาจจะเพราะเราเปลี่ยน3คนเนี่ยฮะก็พี่พระอาทิตย์ก็เลยพอจะไหวอยู่ขอดูพี่คนนี้หน่อยเป็นไง ทำไมนิ่งอะ ดูไม่ค่อยแตกต่างจากเดิมเท่าไหร่เลยฮะแค่มีปากที่ยืดออกมาเองบ๊ายบายไม่เข้ากับวงเลยฮะ โอ้ยใครหายไปที่ต้นไม้ที่เคยสดใสมาก่อนในตอนนี้สีหายไปแล้วพร้อมกับแปะป้ายใครอะหัวหน้าวงเหรอแล้วนี่ต้นไม้ขยับไหมอะไม่เห็นขยับเลยอะเพลงต้นไม้คืออะไรอะ ดูเศร้าและเหงาหงอยออกไปเลยยิ้มแป้นแล่นเชียดูมีความสุข <laughs> เจาะหัวขนาดนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเจออะไรมา คนนี้ในตอนแรกก็ผิวปากไหมฮะเราชอบเข้ากับ3คนนี้ฮะต่อมาคือคนนี้ละพี่คอมพิวเตอร์ร้องอยู่แต่ไม่ได้พูดถึงความสนุกบ๊ายบาย อันนี้เหรอนี่เฮ้ยยิ้มเลยโอ้โหเพลง <laughs> ถ้าเราสังเกตดีๆนะฮะแมวขาวตัวนี้ไม่มีบาดแผลอะไรเลยนะมีเพียงเลือดที่เปิดหน้ากับลำตัวเขาเท่านั้นและเหนือสิ่งอื่นใดนะฮะเขากำลังยิ้มอยู่บางทีเหตุการณ์ทั้งหมดนี้อาจจะเป็นเขาที่อยู่เบื้องหลัง ก็เป็นได้ มโนไปงั้นแหละออกมาเลยพี่ไม่เข้ากับวงจังหวะมันเกิน แม่กระต่ายดีกว่าว้าแม่กระต่ายสภาพเละมากเลยแต่จังหวะเพลงของแม่กระต่ายนั้น เข้าอยู่นะ หรือเปล่า <laughs> แต่นี่คือแค่เพราะมันช้าฮะแล้วก็เลยคิดว่ามันเข้าอ่ะ ได้เวลากับคนนี้เฮ้ยคนนี้ก็ดูไม่แตกต่างจากเดิมเลย และแถมเพลงก็แทบจะเหมือนเดิมเลยนะเหมือนไม่เจออะไรมันเลยอ่ะ ทำไมอ่ะ